นั่งเรือไปโฮมสเตย์บ้านสวนในกรุงเทพราคาแค่ 750 แต่บรรยากาศเหมือนอยู่ต่างจังหวัดยังไงอย่างนั้น กับที่นี่ครับโฮมสเตย์ที่ชื่อว่าบ้านสวนโบนัส ใครที่ไม่มีรถก็ไม่ต้องกังวลเลยนะ เพราะว่าทริปนี้นนท์พาเดินทางด้วยรถสาธารณะทั้งหมดนะครับ เริ่มจากการนั่งรถไฟฟ้า MRT ไปลงที่สถานีบางขุนนนท์นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ลงไปต่อรถ2แถวประจำทางที่เขียนว่าไปตลาดน้ำคลองลัดมะยม พอไปถึงตลาดน้ำแล้วอ่ะจะแวะหาอะไรกินก่อนก็ได้นะ เพราะว่าที่นี่ของกินเยอะมากๆนะครับ
เพิ่งรู้ว่าตลาดคือใหญ่มากๆ ดูสิ ของกินของขายคือแบบเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วบรรยากาศก็ดีมากนะ เราอยู่ริมคลองเลย นักท่องเที่ยวก็นั่งเรือไปเที่ยว มีเรือหางยาวพาเที่ยวนะครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศตรงนี้
หลังจากนั้นนะให้เราไปซื้อตั๋วนั่งเรือเที่ยวตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับที่เขาไปบ้านสวนโบนัส จากนั้นนี่แหละเราก็นั่งเรือไปแล้วก็เรือก็จะไปส่งเราที่บ้านสวนโบนัสเลยนะทุกคนที่นี่ครับบ้านสวนโบนัสโฮมสเตย์ที่ไม่ได้เป็นแค่เพียงโฮมสเตย์นะครับแต่ที่เนี่ยยังเป็นคาเฟ่และพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจที่เกิดจากความตั้งใจของลุงเสและครอบครัวที่ต้องการมีบ้านหลังเกษียณนะต่อมาก็ได้เริ่มทำเปิดเป็นที่พักเปิดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติเนี่ยได้มาสัมผัสกับธรรมชาติและวิถีชีวิตของผู้คนริมคลอง มาเรียนรู้วิธีการทำอาหารหรือแม้กระทั่งได้มาชมสวนผักออร์แกนิกเล็กๆของแกนะครับในบรรยากาศที่เนี่ยเหมือนได้มาพักผ่อนอยู่ต่างจังหวัดทั้งๆที่อยู่ในกรุงเทพนะทุกคน ภายในเขาก็จะมีร้านกาแฟโบราณ ร้านข้าวที่เอาพืชผักสวนครัวออร์แกนิกมาทำสถานที่ให้ทำเวิร์กช็อปต่างๆ ส่วนห้องพักเนี่ยทีแรกแกมีแค่บ้านหลังเดียวนะ จากบ้านของแกเองที่มาเปิดให้นักท่องเที่ยวได้มาพักนะครับเป็นหลังใหญ่แบบนี้นอนได้หลายคนเลย แต่ของนนท์เนี่ยมาพักอยู่ที่บ้านคุณลุงคุณป้านะในราคา 1,500 บาท เป็นบ้าน2หลังติดกันคือน่ารักมากๆ ห้องก็เป็นห้องแอร์รวมอาหารเช้าด้วยนะทุกคนใครที่อยากจองที่พักนะครับก็สามารถจองกันได้ที่เพจนี้นะนนท์แปะไว้ให้ แนะนำเลยถ้ามาเที่ยววันหยุดเนี่ยจะดีมากๆเพราะใกล้ๆก็จะมีตลาดบ้านไม้ชายคลองนะซึ่งมีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้เราทำหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทำขนมไทยมงคลวาดรูปแล้วก็ทำงานฝีมือต่างๆ แล้วก็มีแบบของกินที่ชาวบ้านนำมาขายด้วยนะครับนี้นนท์ก็ไปเรียนทำขนมไทยมงคลมานะทุกคนเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดีนะครับ
เอ้า มันขาดติด
อา อุ๊ย
เอ้า
ปล่อยแรงไปนิดหนึ่ง อะ แตะ ๆ ค่อย ๆ อา
ทำไมเป็นอย่างนี้
ได้ ๆ
นี่ผลงานของนนท์นะครับ ที่ทำขึ้นมาสวยงามไหมถึงแม้ลุคจะดูมีหนวด แต่วันนี้เราก็มาทำ ขนมมงคลได้
และนี่ก็คือ 2 วัน 1 คืนกับการมาพักผ่อนหย่อนใจที่อยู่ในกรุงเทพ แต่เหมือนได้ feel ออกไปอยู่ต่างจังหวัดยังไงอย่างนั้นนะครับ ใครที่ชอบนนท์พาเที่ยวแบบนี้ ติดตามช่องนน ChinoToShare ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวนนท์ก็จะพาไปเที่ยวแล้วก็แชร์พิกัดให้ทุกคนได้ลองตามไปสัมผัสกับวิถีชีวิตดีๆ แบบนี้อีกนะทุกคน